ใหญ่ใจดีแล้วก็พี่ๆทุกคนแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ พวกเรามาจากโรงเรียนเทศบาลห้าวัดหัวป้อมนอก วันนี้พวกเรามาทำโครงการสื่อเล็กๆของเด็กสงขลาชื่อกลุ่มว่า ที เอส ไฟว์ School Channel ค่ะ พวกเรามองเห็นว่า ทำไมสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ ซึ่งเป็นรากเหง้า หรือว่าเป็นที่มาทำให้ทุกคน ทั้งในจังหวัดสงขลา หรือต่างจังหวัดได้ทราบว่าจังหวัดสงขลามีที่มาหรือความเป็นมายังไง แต่ในวันนี้ พวกเรากลับหลงลืมและทำให้สถานที่ท่องเที่ยวเหล่านั้นเสื่อมโทรมไปค่ะ
จากที่เราได้พบปัญหานะคะ ที่สำคัญเลยที่ที่ฝ้ายได้เห็นก็คือว่า หัวในแรงนะคะจะมีเจดีย์เก่าอยู่ ซึ่งไม่มีใครพัฒนาแล้วก็มันเป็นอยู่ในที่ที่แบบลับตาคนไม่มีใครเห็นมันเป็นที่หลงลืมของทุกคนฝ้ายก็เลยคิดว่าทำไมคนข้างๆคนรอบๆตรงนั้นไม่เห็นความสำคัญเหมือนกับที่เราเห็นค่ะ คือสาเหตุที่ทำให้เสื่อมโทรมนะคะก็คือว่า ผู้คนเนี่ยนักท่องเที่ยวบริเวณนั้นคนที่อยู่ในหมู่บ้านเหล่านั้น วัดเขาเก้าแสนวัดเขาเก้าแสนมันก็แบบพอเห็นขยะพอเห็นเจดีย์เสื่อมโทรมก็ไม่คิดที่จะพัฒนาปรับปรุงหรือเก็บขยะซึ่งทำให้แบบมันเสื่อมโทรมพอมีนักท่องเที่ยวมันก็จะจะทำให้เสื่อมเสีย ชื่อเสียงนะคะ พวกเราก็เลยคิดว่าทำไม ทำไมทุกคนถึงเป็นแบบนี้ทำไมทุกคนถึงไม่คิดเหมือนเราทำไมที่แบบทุกคนไม่คิดที่อยากจะพัฒนาเหมือนเราค่ะ พวกเรานะคะได้คิดวิธีการแก้ปัญหามาก็คือเราคิดที่จะทำสื่อค่ะทำสื่อเป็นข่าวหรือสารคดีเชิงข่าวนะคะ คือขั้นตอนแรกก็คือว่า จะหา จะนัดประชุมค่ะประชุมเพื่อแบ่งหน้าที่กันในแกนนำนะคะว่า ต่างคนต่างมีหน้าที่อะไร แล้วก็ต่อมานะคะก็จะมีการอบรมสื่อโดยทีมงานทีวีไทยซึ่งป้าหนูเป็นคนประสานงานให้นะคะซึ่งขอขอบคุณป้าหนูมากค่ะในการอบรมครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ครั้งต่อไปนะคะคืออบรมเสร็จแล้วเรารู้แล้วว่าเราต้องทำอะไรบ้างเราก็ต้องสำรวจข้อมูลเพื่อหาข้อมูลข้อเท็จจริงเพื่อที่จะเอามาผลิตข่าวผลิตสารคดีเพื่อที่จะเผยแพร่ให้คนได้รู้ว่าเราทำแล้วคุณคิดจะทำหรือไม่ ต่อไปนะคะก็คือ นำมาผลิตสื่อค่ะ ซึ่งต่างคนนะคะก็ต่างมีหน้าที่ของตัวเอง การผลิตสื่อมีขั้นตอนมากมาย ซึ่งไม่สามารถแยกออกได้ เหมือนกับว่าการเขียนสคริปต์ การถ่าย การตัดต่อ มันไม่เป็นตามขั้นตอนค่ะ ในเมื่อเราคิดสคริปต์แล้ว เราไปถ่าย สคริปต์ไม่ถูกต้อง เราก็ต้องไปคิดสคริปต์ใหม่ แล้วก็ต้องถ่ายใหม่ ซึ่งขั้นตอนในตอนนี้นะคะ เราคัดแยกออกมาไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนที่ไม่ชัดเจนค่ะ ก็เอาไปนำเสนอนะคะ สิ่งที่พวกเราคิดไว้ตอนนี้นะคะ ก็คือว่าพวกเราอยากทำข่าวออกไปทางช่องทีวีไทยในข่าวพลเมืองค่ะ ซึ่ง มันอาจจะยากมาก เราไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือไม่ แต่เราก็จะพยายามเต็มที่ค่ะ สิ่งที่คาดว่าพวกเราคิดว่าจะได้รับ นะคะ ก็คือหนึ่งประชาชนเนี่ยหันมาใส่ใจ เมื่อดูของเราแล้ว เมื่อดูข่าวแล้ว เมื่อข่าวเผยแพร่ออกไปแล้ว มันต้องมีบ้างถูกไหมคะ ที่จะแบบ ต้องมาสนใจเหมือนเรา เราจะให้สงขลามาถูกเหยียดหยามไม่ได้ว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่สกปรก ตรงนี้มันเสื่อมโทรม สองนะคะก็คือนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ในเมื่อประชาชนมาบำรุงซ่อมแซม มาเก็บขยะ มาบำรุง ทำใหม่อะค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น และนักท่องเที่ยวก็จะบอกต่อๆไป ก็ สามารถเป็นท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นมาได้อีกที่หนึ่งค่ะ ก็ต่อไปนะคะ ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้น ตรงนี้นะคะ เมื่อนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวแล้วประชาชนในสิ่งแวดล้อมตรงนั้น ก็สามารถทำสินค้าที่แบบเป็นที่ระลึกได้ ให้แบบพวกนักท่องเที่ยวได้ซื้อของฝากกันค่ะ ก็สุดท้ายที่สำคัญที่เรามุ่งหวังกัน โดยเฉพาะเลยนะคะ เรื่องนี้ก็คือว่า แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ที่นี่นะคะจะเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของรุ่นต่อๆไปค่ะ เมื่อเราคิดที่จะพัฒนาปรับปรุงแล้ว เราก็ อยากให้รุ่นต่อๆไปคิดเหมือนเรา แล้วก็อยากจะปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
การแล้วนะ <laughs> ค่ะก็ก็ให้เพิ่มมุมมองได้คนละนิดนะคะมุมใหญ่ๆนะคะค่ะเชิญใครก่อนคะ เชิญค่ะ บัวเลยเชิญก่อนไหมคะ พี่โจ้กับพี่แดง
มี มีประมาณสองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องประเด็นปัญหาเนาะแต่เรื่องที่สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับ วิธีการหรือกิจกรรมที่จะไปแก้ปัญหา นะครับเรื่องปัญหาเนี่ยพี่มองจากที่เราเล่าเนาะ เรื่องแรกเราบอกว่าปัญหามันคือเรื่องเจดีย์เหล่านี้ เสื่อมโทรมถูกไหมครับเราอยากจะไปพัฒนาปรับปรุงแต่ว่าเมื่อวานนี้เผอิญได้ฟังพวกเราเล่าอยู่เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่หายไปที่ว่าเป็นส่วนที่สำคัญก็คือเรื่องของ ประวัติศาสตร์ ถูกไหมหรือหรือเรียกว่าความรู้สึกความรู้สึกร่วมของคนเมืองสงขลาหรือกับเพื่อนๆพวกเราเนี่ยที่ไม่ลืมเลือน รากเหง้าดั้งเดิมที่มันเป็นประวัติศาสตร์ที่มันพัวพันมากับตัว เขาเรียกสถานที่ตรงแห่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตรงนี้ไม่อยากให้พวกเราหลุดหายไปเพราะว่า ประเด็นที่เราจะใช้ในการสื่อสารเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่ความเสื่อมโทรมความสกปรกและแต่มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณค่าข้างในที่เราให้กับให้กับตัวสถานที่ประวัติศาสตร์ที่เราถูกลืมเลือนไปเนาะ อ่าอันนี้เรื่องของประเด็นปัญหานะครับส่วนเรื่องของวิธีการแก้ไขเนี่ยพวกเราบอกว่า ช่องทางที่เราจะไปสื่อสารเนี่ยมันคือเรื่องของของทีวีไทยเนาะใช่ไหมครับแต่พี่กำลังนึกถึง อ อยากให้พวกเราคล้ายๆกับ วิเคราะห์ให้ชัดเจนอะว่า สื่อที่เราจะเอาไปให้ดูเนี่ยคือกลุ่มไหนกันแน่ ใช่ไหมมันถ้ามองมองเป็นทฤษฎีไข่ดาวอะเราอาจจะบอกว่ากลุ่มเป้าหมายหลักที่เป็นไข่แดงที่ที่เราอยากให้ดูมากๆเลยสมมุตินะว่าอาจจะเป็นเพื่อนเราใช่ไหม ขยายไข่แดงออกเป็นไข่ขาวอาจจะเป็นคนเมืองสงขลาใช่ไหมครับขยายออกไปอีกอาจจะเป็น ประชาชนทั่วไปที่เขาดูจากช่องทีวีไทยพี่อยากให้พวกเราลองวิเคราะห์เน้นๆว่าเราอยากที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลง ที่เป็นไข่แดงอ่ะกลุ่มเป้าหมายที่เป็นไข่แดงอ่ะคือใครกันแน่ ถูกไหมแล้วแล้วแล้วเขาจะลุกขึ้นมา หวงแหนเพราะฉะนั้นพฤติกรรมที่จะได้จากการดูสื่อเนี้ยมันไม่ใช่แค่ลุกขึ้นมาพัฒนาปรับปรุงอ่ะแต่ว่ามันจะเป็นการให้คุณค่าภายในด้วย นะครับ มันก็อันสุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือเรื่องเอ่อการพี่ไม่ฟังไม่ได้ไม่ชัดเจนนะว่าพวกเราอยากจะไปทำความสะอาดหรืออยากจะไปปรับปรุงพื้นที่ขนาดนั้นหรือเปล่าซึ่ง เมื่อวานเราคุยกันเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนาะความรู้ที่จะไปใช้ในการพัฒนาปรับปรุงเนี้ยมันมีอะไรบ้างเราอาจจะต้องไปปรึกษาผู้รู้ว่า ของเก่าแบบเนี้ยถ้าเราจะไปปรับปรุงหรือเราจะไปสื่อความให้มันมีคุณค่ามากขึ้นนี่มันจะทำยังไงอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
แจง แจงแจงต่อไหมคะ
ประเด็นซ้ำกันนะ คือพี่แค่ย้ำนิดเดียวว่าเหมือนที่พี่โจ้พูดแหละว่าเราอยากให้ใคร รู้สึกกับประเด็นที่เราต้องการสื่อสารคนสงขลาหรือเปล่า ใช่ไหมคะคืออาจจะต้องเหมือนที่พี่โจ้พูดแหละว่าเออทีวีไทยมันก็ก็ใช่แต่ว่า กับคนสงขลาเนี่ยเราจะใช้ช่องทางไหนสื่อท้องถิ่นหรือเปล่าหรืออะไรที่เราจะสามารถทำได้เนี่ยค่ะ
โอเคค่ะมีท่านอื่นทางโน้นอาจารย์ปอมอาจารย์มงคล มงคลใช่ไหมคะพี่พี่ยังจำชื่อ ปอมมีมุมมองอะไร
คือจริงๆ ที่พี่โจ้พูดเนี่ยผมคงไม่ซ้ำแล้วนะแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าท่านจะสื่อสารกับทีวีไทยเนี่ยณวันนี้เรามีช่องทางเยอะแล้วทีวีไทยเองก็กำลังจะทำเรื่องทีวีชุมชนอยู่ด้วย แล้วก็ทีวีชุมชนก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่จะ เปิดพื้นที่ให้กับ คนรุ่นใหม่โดยเฉพาะเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องของชุมชนโดยตรงอย่างเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่อยากให้เรากังวลตรงนั้นนะ ถ้าพูดแบบตรงๆอะนะ อยากให้เรากังวลเรื่องคนสงขลามากกว่าอย่างเมื่อกี้ที่ที่โจพูดถึงนะครับ เพราะว่าถึงแม้คุณจะเอาสื่อนี้เข้าทีวีไทยได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนสงขลาจะดู นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเป็นประเด็นที่ น่าจะต้องมานั่งครุ่นคิดกันพอสมควรเหมือนกันว่าถ้าเราอยากให้คนสงขลาเห็นว่าสงขลาเนี่ยมีของดีเนี่ยเราควรจะทำยังไง นอกจากทีวีไทยซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าคนสงขลาเองจะดูสักเท่าไหร่นะครับครับ
มีพี่อะไร
ครับขอบคุณครับก็ดีใจที่ลูกๆพยายามคิดนะอย่างนั้นก็ใช้ความคิดแล้วก็มีอยู่สองประเด็นที่จะร่วมแสดงความเห็นก็คือเรื่องของการทำสื่อ ครับ ลูกจะนั่งที่อนุบอกลูกจะนั่งที่เกาะหรือก่อนก็ได้ถ้ายืนเมื่อยนะ นั่งฟังก็ได้ครับ เอาโอเคไม่เป็นไรเข้มแข็งนะ ก็เรื่องของสื่อกับช่องทางก็เห็นด้วยอย่างที่ที่ปรึกษาหลายท่านก็ให้ความเห็นว่าการทำสื่อนี้ก็ยากพอสมควรต้องทำสคริปต์ต้องทำอะไรต่ออะไรและที่สำคัญก็เมื่อทำออกไปแล้วนี่เราไม่แน่ใจว่าคนจะดูได้กี่คนและบางทีสื่อมันก็เร็วมากมันผ่านไปปั๊บ หายไปแล้ว แต่ว่าพอนั่งดูแล้วเห็นความตั้งใจจริงแล้วก็ดูจากสิ่งที่ลูกนำมาเสนอนี่ก็เลยเกิดความคิดขึ้นมาว่าทำไมไม่ทำอย่างนี้ลูกๆวาดรูปเก่ง วาดรูปเก่ง แล้วก็ทำขนาดนี้มีรูปประกอบแล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือ อะไรที่อยากจะสื่อตรงนั้นเขียนไปตรงนี้มันสำคัญยังไงมีประวัติมายังไงใครที่มาชมตรงนี้ควรจะทำยังไงบ้าง เขาจะเรียกว่าหนังสือพิมพ์ผนัง แผ่นเดียวนี่แหละ สื่อพิมพ์ผนังนะครับ Wall Newspaper นะอันนี้ซึ่งมันคือมีมีผลมากต่อการสื่อสารกับคนที่ไปที่นั่นหรือคนที่อยู่ใกล้เคียงก็อาจจะไปติดตามร้านกาแฟตรงไหนก็ได้เราเห็นว่าที่ตรงนี้หนึ่งเป็นการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้ แล้วก็สิ่งที่ควรจะทำควรจะส่งเสริมสนับสนุนเป็นยังไงบ้าง แล้ววาดรูปเก่งๆนี้ทำออกมาสมมติว่าทำมาคราวละสามสามแผ่นเนี่ยนะ ทำสามแผ่นติดไว้สักครึ่งเดือน พออีกครึ่งเดือนก็ไปเปลี่ยนใหม่สามแผ่นอันนี้ไอ้ที่ติดไว้แล้วนี่ก็เอามาเก็บไว้ได้เข้าเป็น เป็นอัลบั้มของเขาไปได้ครับเก็บไว้ได้ตรงนั้นแล้วที่ทำได้เยอะกระดาษปรูฟก็ลงทุนไม่กี่ตังค์ ลง เฟซบุ๊ก ก็ได้อะไรก็ได้หลายอย่างนะตรงนี้จะเป็นเรื่องที่ ที่ประหยัดและก็มันน่าจะเกิดผลมากกว่าเพียงแต่ว่าอย่าให้มันโดนคนเท่านั้นแหละ ติดตั้งไว้ตรงไหนก็ได้คนที่ไปเลยก็จะได้เห็ ห็นว่าเรามีความคิดยังไงตรงนี้เขาควรจะร่วมมืออย่างไรอะไรบ้างมันสำคัญยังไงจะใส่อะไรก็ใส่ไปนี้แต่อย่ายาวนะแล้วตรงสื่อต้องโต ตรงสื่อต้องเขียนให้โตหน่อยให้อ่านง่ายนะครับตรงนั้นครับก็คิดว่าอาจจะเป็นส่วนที่จะเสริมตรงนี้ให้บรรลุวัตถุประสงค์ได้มากยิ่งขึ้นครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมีท่านใดอีกไหมคะถ้าไม่มีป้าหนูแล้วค่ะ หนูจะฟันธงแล้วคืออยากจะให้ลูกสบายใจนะว่าที่ช่วยกันบอกช่วยกันเติมเนี่ย ไม่ใช่ลูกผิดนะ แล้วก็กติกาของคนที่วิจารณ์ก็เหมือนกันนะวันนี้จะเป็นวันที่เขาบูรณาการทุกอย่างเอาจริงแล้วเพราะฉะนั้นอย่าออกนอกลู่ที่เด็กนำเสนอมากนะเช่นเขาเสนอเขาถนัดเรื่องของสื่อ ภาพสมมตินะที่เขาพูดเนี่ยฟังดูเหมือนกับเขาเอาเรื่องสื่อภาพแล้วล่ะ แล้วอย่าพาไปอย่างอื่นมากนะเพราะไม่งั้นเนี่ยน้องน้องเขาไม่ถนัด ใช่ไหมคะแล้วก็จะกลายเป็นว่าต้องรื้ออะไรใหม่อีกเพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่านำเสนออย่างอย่างลูกสับ ถ้าเราคิดกันเนี่ยลูกสามารถจะบูรณาการอย่างที่ลุงมาริเฟนเสนอ เห็นฝีมืออย่างนี้ปั๊บอะ แล้ว Facebook มันจะมีพลังส่วนนักข่าวพลเมืองที่ลูกฝันเราก็จะช่วยกันต่อเติมให้เขาทำดูนะคะเพราะว่าเขาอาจจะถนัดในเชิงของการทำภาพ ภาพภาพสมัยใหม่อะนะคะแต่ถ้าสมมติที่อาจารย์อาริเฟนเสนอป้าหนูก็ปิ๊งขึ้นมาเลยว่า เออถ้าเรามีอะไรบางอย่างเราก็เปิดหน้าเพจว่าด้วยเรื่องนี้ไว้เลยสักเรื่องหนึ่งเอามาลงเพราะว่าคนที่อยู่ในโลกของ Facebook ก็จำนวนมากเหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะแล้วก็คนที่วิพากษ์วิจารณ์ก็พยายามจะคิดยังไงที่จะเชื่อมโยงให้น้องให้ได้น้องจะได้ไม่ไม่ต้องรื้ออะไรใหม่ทางโน้นอีกครั้งหนึ่งค่ะอาจารย์ปอ
นิดนิดนึงครับป้าหนูพอดีว่าพอดีอาจารย์อารีเพ็ญเสนอแล้วอาจารย์ปิ๊งไอเดียอยู่อันหนึ่งก็คือว่าเราจะเห็นประเพณีแห่ผ้า ที่นคร มันเป็นแห่ผ้าไปองค์พระธาตุแต่ถ้าเราสามารถเอาเรื่องราวที่เราเขียนแล้วก็ เรียงร้อยต่อให้เป็นเรื่อง ในเชิงประวัติศาสตร์นะครับแล้วคุณสามารถเขียนภาพ ที่ยาวพอสมควรที่บ่งบอกถึงประวัติศาสตร์ของพื้นที่ที่เนี้ยนะครับซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องเดียวกับที่เราทำนี่แหละซึ่งหมายความว่าตอนที่เราทำช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะเสนอเป็นเป็นช่วงๆข้อมูลที่เราได้มาช่วงแรกคืออะไรช่วงที่สองคืออะไรช่วงที่สามคืออะไรแล้วช่วงสุดท้ายเนี่ยอยากให้เก็บข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ต่อกันเป็นเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องที่บ่งบอกถึงพื้นที่ที่นี่และก็อาจจะสร้างการมีส่วนร่วมของคนที่นั่น ด้วยการชวนคนที่นั่นแหละไปศึกษาประวัติศาสตร์ที่คุณได้ เรียงร้อยมาเนี่ยผ่านผ้าหรือผ่านภาพวาดที่วาดเนี่ยนะครับแล้วก็เอาไปจัดแสดงไว้ที่ที่ตั้งเขาก็ได้นะครับอย่างเนี้ยแล้วตอนสุดท้ายเนี่ยเมื่อเมื่อทำ กิจกรรมตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยตอนนั้นแหละอาจจะได้ออกสื่ออย่างที่เราที่ท่านอยากจะต้องการจะทำก็คือสื่อเยาวชนพลเมืองอะไรที่ว่าเนี่ยแล้วก็เรื่องนี้กรณีเรื่องนี้นะครับสามารถที่จะไปถึงตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเห็นภาพตรงนี้จิ๊กซอว์มันค่อยๆชัดมากขึ้นเรื่อยๆเอาสิ่งที่เราถนัดนะครับแล้วก็ค่อยๆทำแล้วสุดท้ายก็จะเห็นภาพทั้งกระบวนการซึ่ง ดีด้วยเพราะทำให้คนที่นั่นเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องราวของ ของตัวเขาเองครับ
แล้วลูกมีคนที่จดที่คนเขานำเสนออะไรบ้างไหมคะหรือว่าช่วยกันจำช่วยกันจำเหรอคะค่ะ ค่ะเอ่อเอาละค่ะก็คิดว่าเป็นข้อคิดที่น่าสนใจทั้งหมดเลยนะ ใช่ไหมคะ ป้าหนูว่าสนใจแต่ว่าไม่รู้ว่าคนทำเขาสนใจหรือเปล่าแต่ว่าสิ่งที่สำคัญซึ่งมันจริงแล้วเนี่ยพี่โจ้ได้แตะนิดนึงแล้วล่ะเวลาเราฟังเนี่ยเหมือนกับว่าเขามองเห็นปัญหา เขากำลังจะลูกกำลังจะหาพื้นที่หนึ่งใช่ไหมที่เป็นพื้นที่สาธารณะ ที่เป็นที่ตั้งของโบราณโบราณสถานหรือสถานที่ท่องเที่ยวจุดหนึ่งเนี่ยเสมือนหนึ่งว่าเป็นเจดีย์อ่ะ ใช่ไหมคะหรือพื้นที่ ตรงเนี้ยมันมีปัญหา เพราะว่าเสื่อมโทรมไม่มีคนสนใจ แต่สิ่งที่เรามาทำคือเรามาทำสื่อ ถูกไหมแม่หนูพูดถูกไหม สื่ออันนี้เพื่อที่จะส่องให้เห็นในสิ่งที่ลูกเห็นใช่ไหมแต่ลูกไม่ได้ไปทำให้เขาดีขึ้นนะ ลูกไม่มีกระบวนเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังฟังแบบเหมือนไม่สุดอ่ะ เหมือนกับว่า เขาก็จะบอกว่าทำไมไม่ทำรู้สึกลูกจะใช้ว่าทำไมคนไม่คิดพัฒนาเหมือนที่เราคิด ใช่ไหม เออ เราเราทำแล้วทำไมคุณคุณทำแล้วหรือยัง ปรากฏว่าเราทำสื่อนะ เราไม่ได้ทำตรงแก้ปัญหาการเสื่อมโทรมนะ ลูกลูกมองออกที่ป้าหนูให้เห็นหรือยัง ทีนี้ลูกจะไปทำยังไงให้มันให้มันให้มันชัดตรงนี้ เพราะตามจริงแล้วมันเหมือนลูกกำลังจะเป็นคนทำสื่อเล็กๆของเด็กสงขลาขึ้นมาสื่อหนึ่งที่ลูกถนัด และรวมทั้งกำลังจะได้คำแนะนำจากคนอื่นด้วยสื่อที่เราอาจจะ ไม่เคยมองมาก่อนเราอาจจะเอามาใช้ด้วยก็ได้แต่ตอนนี้ลูกคิดที่ลูกถนัดก็คือมีสารคดีสั้นก็กำลังจะทำนักข่าวพลเมืองนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรามองว่า เออกลุ่มที่จะสะท้อนสิ่งที่มันอยู่ในจังหวัดสงขลาเนี่ยบางทีมันมีชุมทางอยู่รายการหนึ่งนะที่ที่รู้สึกว่าชุมชนทั่วไปจะให้ความสนใจก็คือนักข่าวพลเมืองและทีมนักข่าวพลเมืองเขาก็เล็งไว้แล้วแหละว่าเขาจะ หมุนมาฝึกอบรมให้กับกลุ่มเด็กนะคะถึงถ้ากลุ่มกลุ่มนี้สนใจเนี่ยเราก็เราก็จะให้กลุ่มนี้เป็นแกนเลยที่จะทำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอลูกมาเขียนเป็นโครงการปั๊บเนี่ย มันจะเชื่อมโยงกันยังไง ทำสื่อนี้แล้วเหมือนที่ว่าแหละนักข่าวพลเมืองพอปีนึงมันต้องหมุนหลายชุมชนใช่ไหม แต่ถ้าเราขยันทำผลิตเนี่ยปีเราอาจจะได้ป้าหนูเฉลี่ยของชุมชนจะนะนะที่ป้าหนูเฝ้าติดตามอยู่เขาได้สิบสองครั้งต่อปีอ่ะแต่เขาขยันผลิตป้อน นักข่าวพลเมือง ของไทย พี บี เอส นะอันนี้เราเราพูดพื้นที่เดียวก่อนแต่จริงๆมันมีช่องเจ็ดก็มีรายการของชุมชนเลยแต่ว่าที่เรามองเห็นน่ะที่มันเป็นนักข่าวพลเมืองและบังเอิญมันใช้จิตวิญญาณการขับเคลื่อนเหมือนกับเด็กเราที่เรากำลังจะปูอยู่ด้วยก็คือ ความเป็นพลเมืองเนี่ยอยู่ด้วยก็เลยจำได้ว่าป้าหนูเคยเสนอแนะว่า ว่าเขาติดต่อมาแล้วกลุ่มนี้จะสนใจไหมเพราะฉะนั้นน้องเขาก็อาจจะผลิตเขาจะต้องเลือก พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งบนสื่อเหมือนกันรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเหมือนกันเพราะเขาจะทำอิเล็กทริกเป็นสถานีโทรทัศน์แล้วผลิตทุกเรื่องไม่ได้ใช่ไหมเขาก็ต้องผลิตตามที่เขาถนัดอ่ะ ถูกไหมคะ แต่ทีนี้เนี่ยยังเชื่อมโยงไม่ได้ว่าที่ลูกพูดว่า แล้วไอ้สื่อที่ลูกผลิตเนี่ยมันแค่ไปกระตุ้นให้คน เห็นความเสื่อมโทรม แล้วก็เราจะไปจับมือให้เขาฟื้นฟูก็ไม่ได้อีก ในที่สุดก็เลย สภาพของปัญหาที่เราเห็นกับสื่อที่เราทำเนี่ยเออมันจะมีตรงเนี้ยที่ยังขาดอยู่จะทำยังไงให้มันมาเชื่อมโยงกัน เพราะมันจะไปด้วยกันได้ ไม่งั้นลูกก็ฝันไปว่าไปขึ้นไปเขาตังกวนไปเห็นเจดีย์ที่เสื่อมโทรมมีทิ้งขยะเยอะแยะมากมายแล้วผลิตสื่อ ผลิตเสร็จแล้ว
ยังไงต่อ
แล้วยังไงต่อ แล้วเหมือนที่ที่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาเสนอว่าคนสงขลาที่จะดูนักข่าวพลเมืองสักกี่คน ใช่ไหม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นป้าหนูขอยืนยันว่า คนเสนอก็จะเสนอได้นะแต่ เรื่องสื่อเนี่ยมันถมเท่าไหร่ไม่รู้จักเต็มหรอกถ้าเราไปคิดว่าเด็กผลิตแล้วไม่มีใครดูนี่จบเลยนะเหนื่อยมาก เพราะฉะนั้นน้องเขามุ่งมั่นแล้วก็ ต้องมีคนดูอ่ะแต่ว่ามันจะมีกลไกอะไรที่จะขับเคลื่อนสองจุดนี้ที่ป้าหนูว่าก้อนเนี้ยก้อนที่เป็นปัญหากับก้อนสื่อของลูกเนี่ยอยากฝากตรงนี้ลูกเข้าใจไหมคะ เข้าใจจริงๆนะ ท่านอื่นที่ป้าหนูเสนอคิดว่ามันตะล่อมทุกอย่างที่เราคิดเข้ามาได้ด้วยกันแล้วยังคะ นะคะอาจารย์ปอม ลูกเข้าใจแล้วนะคะ ลูกเลือกแล้วล่ะลูกสบายใจแล้วเริ่มต้นลูกไม่ใช่สถานีโทรทัศน์หรอกลูกเป็นสื่อเล็กๆเด็กสงขลาแล้วลูกแทนที่จะไปทำเรื่องโจรผู้ร้ายเรื่องยาเสพติดไม่ลูกจะทำเรื่องแหล่งท่องเที่ยวกับแหล่งโบราณสถาน แล้วลูกมองเห็นแล้วมันอย่างนี้แต่สื่อของลูกจะมีพลังยังไงเชื่อมต่อสองก้อนนี้ให้ได้
แต่ว่า ฝ้ายไม่รู้ว่าต้องติดต่อใครประสานงานใครค่ะก็ฝ้ายไม่ได้รู้อะไรมากนะแล้วก็ฝ้ายจะเผยแพร่ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะเพราะว่าฝ้ายก็มีเพจของฝ้ายพลังสื่อสร้างสรรค์สังคมค่ะก็ฝ้ายจะเผยแพร่ทางนั้นไปเลยแล้วก็ทางทวิตเตอร์อะไรแบบนี้ค่ะก็โซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหมดฝ้ายคิดจะแบบจะเผยแพร่หมดเลยแล้วก็ที่ฝ้ายจะแบบออกไปนักข่าวพลเมืองค่ะฝ้ายจะแบบว่า แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแต่ว่าอีก ฝ้ายจะทำแบบสักสองเรื่องอะค่ะคืออีกเรื่องหนึ่งก็นักข่าวพลเมืองก็อีกเรื่องหนึ่งก็เผยแพร่ในจังหวัดสงขลาค่ะ
โอเคก็น่าจะตรงกันนะเพียงแต่น้องอาจจะนำเสนอไปทั้งหมดแต่ไม่ใช่ว่าฝ้ายจะทำฝ้ายจะทำนะ กลุ่มนี้นะจะทำนะ ต้องคุยกันเสียทั้งหมดแล้วก็ถ้อยคำที่บอกว่าถนนคนเดินนะฝ้ายไม่รู้จะติดต่อกับใครเนี่ย หักคะแนนเลย อยู่ที่สงขลานี่เองและนี่คือโรงเรียนในเครือเทศบาลใช่ไหมอันนี้ลูกก็ต้องสืบเสาะ